สแตนเลสรูยาวๆ หนา 3 มิลทำได้ไหม คลิปนี้ CEO ลิซ่าและวันสยามมีคำตอบมาดูกันค่ะ ตัวสแตนเลสเกรด 304 นะคะ ที่เป็นที่นิยมในประเทศไทยค่ะ เทคโนโลยีเกรดนี้นะคะ จะเป็นมาตรฐานการผลิตที่วันสยามจะผลิตให้ลูกค้าค่ะ เพราะเกรด 304 SUS เนี่ยต้องบอกกันว่ามันจะไม่ตะลึงสนิมตลอดชีพนั่นเองค่ะ แล้วมาดูนะคะ ถ้าเราใช้สแตนเลสหนาถึง 3 มิล จะได้แผ่นเจาะรูสล็อตได้รูกลม สวยเรียวยาวแบบนี้ไหมทำได้ไหมตัวนี้นะคะ เอามาดูกันให้เห็นเลยค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในสเปคตัวนี้นั่นก็คืออย่างที่บอกแล้วย้ำกันนะคะว่าสแตนเลส 304 ลายเจาะรูสล็อตหนา 3 มิล ส่วนรูสล็อตนะคะ อยู่ที่ 8 มิลคูณ 20 มิลค่ะ และระยะพีทนะคะ ระหว่างช่องรูถึงช่องรูอยู่ที่ 24 มิลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาไปวัดกันนะคะ และนี่คือวิธีวัดแผ่นเจาะรูสล็อตกันนะคะ มาดูค่ะว่า8คูณ20 วัดกันยังไง นี่นะคะในระยะของ 8 นั่นก็คือวัดไปที่ช่องรูของแนวกว้างตัวนี้เลยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าจะได้ขนาดอยู่ที่ 8 มิลพอดิบพอดีจากเครื่องจักรที่ได้มาตรฐานค่ะ มาดูกันนะคะว่า แนวยาวจะได้ 20 มิลตามสเปคที่ CEO บอกไหมขนาด 20 มิลนะคะ ก็คือ 2 เซนนั่นเอง นี่ค่ะ เป็นไงคะ เป๊ะๆเลยอยู่ที่ 20 มิลนั่นเองนะคะ แล้วมาดูนะคะว่าระยะพีทที่ 24 มันคืออะไร เป็นระยะ center กึ่งกลางของรูช่องว่าง ถึง center กึ่งกลางช่องรูว่างอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง นี่ค่ะ ก็จะเป็นเท่านี้เลยนะคะ นั่นก็คือ 24 มิลเป็นระยะ นี่คือวิธีวัดแผ่นเจาะรูสล็อตนั่นเองค่ะ ถ้าคุณสนใจนะคะ อยากได้แคตตาล็อกงานแผ่นเจาะรูสามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Line @siam99 ค่ะ หรือเข้าเยี่ยมชมเราได้ที่เว็บไซต์ www.onesiam.co.th ค่ะแต่ถ้าคุณดูแล้วยังงงๆ ให้ปรึกษาเข้ามาได้ที่ทีมวันสยามนะคะ ยินดีดูแลพร้อมจัดส่งทั่วไทยไม่ว่าจะเป็นงานสแตนเลสเหล็ก อลูมิเนียม หรือความต้องการทำสีตกแต่งติดตั้งออกแบบวันสยามเรามีสวยจบครบในที่เดียว แล้วพบกันกับ CEO อลิซ่าในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ วันสยามเราคือโรงงานผู้ผลิตครบวงจรด้วยผลิตภัณฑ์ตะแกรงเจาะรู ตะแกรงแผ่นลายกันลื่น ตะแกรงเหล็กฉีก อีกทั้งเรามีทั้งทีมงานผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษา พร้อมดูแลคุณทั่วไทย